ใช้ตังค์กันเพลิน ตอนนี้ตังค์หมดแล้ว สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวการกดเงินจากบัตร Youtrip จาก เอ ที เอ็ม ของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะที่ประเทศญี่ปุ่น ดูซิว่าเสียค่าธรรมเนียมหรือเปล่า ยังไงวันนี้เราต้องกดให้ได้ เพราะว่าเงินเราหมดแล้ว บัตรอะไรเอ่ย
ทิป
บัตร Youtrip
การ์ดเสียบเข้าไปเลย
เดี๋ยวดูก่อนสิ ไม่ต้องเลือกอะไรใช่ไหม
นี่มันกระพริบก็เสียบการ์ดเข้าไปเลย
โอเค ตู้แบบนี้นะ เอ ที เอ็ม เซเว่น อีเลฟเว่น
มีภาษาไทยด้วย
ใส่กดภาษาไทยเลย ตึ้ม พูดภาษาไทยด้วย ตอนนี้กำลังอ่าน ไอ ซี การ์ดของคุณอยู่
ถอนเงิน
กดถอนเงิน
ค่าธรรมเนียมรายละเอียดค่าธรรมเนียมแต่เราไม่รู้เขาบอกว่ากดฟรีเราลองกดดูยืนยันเป็นสินเชื่อข้ามก็ได้กดข้ามพิน
พิน อ่ะ เดี๋ยวกดพินก่อนนะ
ยืนยันเรามีห้าหมื่นกว่าแล้วก็กดมาห้าหมื่นเลยห้าหมื่นเยนยืนยันเซเว่นสนับสนุนแคมเปญท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นรับเงินละได้ตังค์ละ
แค่นี้เองเหรอ
นี่เดี๋ยวมันก็จะเตือนมานี่
เฮ้ย ทำไมถูก เอ้ย ทำไมง่ายมากเลยอ่ะ
นี่รับบัตรก่อนนะแล้วก็รับไปเสร็จ
มีค่าธรรมเนียมไหม
เดี๋ยวรับเงินก่อนห้าหมื่นไม่มีค่าธรรมเนียมเลย
เดี๋ยวดูสิ
ศูนย์เยน
ไม่มีค่าธรรมเนียมเลยนะ
ห้าหมื่นก็ห้าหมื่นบาทเอ้ยห้าหมื่นเยน
ครบไหมตัง
ห้าหมื่น
บัตร Youtrip เขาดีจริงๆเลยนะ
ไม่เสียค่าธรรมเนียม
ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วย เขายกเว้นค่าธรรมเนียมถึงเมื่อไหร่อ่ะ รู้ไหม
สามสิบเอ็ดมีนานะ
อืม ประมาณ สามสิบเอ็ด มีนานะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวก่อน สามสิบเอ็ด มีนา แล้วมากดตู้ Youtrip เอ้ย มากดบัตร Youtrip ที่ตู้ เซเว่น อีเลฟเว่น นี่นะ ไม่เสียค่าธรรมเนียมที่ประเทศญี่ปุ่น โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะ ใครใช่ก็ช่วยกดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วในคลิปถัดไปเนี่ย ผมจะพาทุกคนไปทำอะไรอีก แต่เรายังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นกัน ติดตามรับชมกันได้นะครับผม ตอนนี้มีตังค์แล้วหาอะไรกินดีกว่า